สวัสดีครับ เจี๊ยบอุดร FC อาจาโรครับ <coughs> วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปครับหลวงพ่อปานครับวัดบางนมโคครับ พระนี่เป็นพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ สร้างเมื่อประมาณ 2440ถึง60 นะครับ ดูครับพิจารณาอย่างมีสตินะครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง โปรดใช้ใจญาณนะครับชมรับฟังด้วยนะครับ ครับ พระองค์นี้เป็นทรงไก่สี่เส้นนะครับ หางสี่เส้นนะครับ นี่ครับ1 2 3 4ครับ นี่ครับ <coughs> พระนี่องค์นี้เป็นพระที่ไม่สวยเด่นครับ แต่ก็เดิมๆครับเขาเป็นในแม่พิมพ์เขาครับ คือได้มาอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ครับ ชมครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจครับ เห็นไหมรอยกระเทาะนะครับ ไม่ใช่รอยบล็อกบี้บี้เป็นแบนนะครับ เขาร่อยครับร่อยแบบธรรมดาธรรมชาติครับ ดูอย่างชมอย่างเข้าใจครับ เป็นพระพิมพ์ที่ ค่อนข้างจะมีน้อยนะครับ ไม่ค่อยพบเจอครับ องค์สวยๆครับ แต่ก็มีครับองค์สวยๆก็มีครับ ครับ แต่ผมก็มีเยอะครับ แต่ยังค้นไม่เจอก็เลยเอาองค์นี้มาลงครับ เอาหลายๆสภาพให้ท่านชมครับ นี่ครับคือคราบว่านหลุดครับ ดูนะครับ ถ้าไม่มีคราบว่านหลุดและความนวลไม่มีเลิกเลยนะครับ พระหลวงพ่อปานครับ องค์นี้เป็นขี่ไก่สี่เส้นนะครับ หน้าไม่บี้ไม่แบนนะครับเขานี้กระเทาะไปบ้างครับ แต่ไม่ใช่บี้บี้นะครับสวยๆบี้บี้ไม่ใช่นะครับ เป็นแบนไม่ใช่นะครับ ไก่องค์นี้ไก่สี่เส้นครับ ชมและฟังอย่างเข้าใจ ดูอย่างเข้าใจครับทำความเข้าใจด้วยกันครับ ข้อควรสังเกตที่สำคัญที่สุดก็คือเนี่ยครับผงนี่ครับ ฝาอุดรูผงนะครับ ต้องสีเดียวกันเกือบทุกองค์นะครับ มีขาวๆกว่านี้ก็มีครับ ขาวๆเทาๆเล็กน้อยครับขาวๆครับ มีครับเทานวลครับ อันนี้ขาวเทาครับนวลครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ผิวองค์พระต้องนวลครับ เห็นไหมครับผงเขา อุดล้นครับ แล้วมันหลุดลงมาข้างล่างครับ ดูครับถึงกระจายในองค์พระครับ ครับคราบว่านหลุดท่านดูให้ออกนะครับคราบว่านเม็ดแดงต้องมีในองค์พระนะครับ ครับต้องเรียนรู้ด้วยตัวท่านเองครับ อย่าไปฟังเขาเล่าจำเขามาครับ ครับ เป็นไก่สี่เส้นครับ องค์นี้ครับ ไก่ครับ ไก่สี่เส้นครับ นั่งบัวสองชั้นครับ พระพุทธเจ้าครับ เป็นรูปจำลองจากพระพุทธเจ้าครับ นั่งบัวครับ บัวสองชั้นครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ อันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ อุบลครับ อุมะ อุอะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับ ฝาอุดรูตัวนี้ครับ ต้องเทาดำครับ เทาขาวครับ ครับนวลๆนะครับ องค์พระจะต้องนวลครับ ดินนวลครับเขาเรียกโมเลกุลดินครับ พระร้อยกว่าปีครับ ดูและชมอย่างเข้าใจ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ พระเนี่ยมันมีพระฝีมือนะครับ พระหลากหลายฝีมือครับ กระด้างกระด้างเหมือนสีอิฐมอญมันไม่ใช่นะครับ สีอิฐมอญท่านคงนึกได้ออกนะครับอิฐมอญที่เขาก่อสร้างนะครับ ครับสี่เหลี่ยมเล็กๆครับ ที่เขาไปก่อสร้างกำแพงต่างๆครับ ครับแต่ปัจจุบันนี้มันจะหายสาบสูญแล้วครับอิฐมอญพวกนั้นครับ ครับ มันจะเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับเป็นอิฐสมัยใหม่แล้วครับเป็นบล็อกสวยๆครับ แต่ถ้าท่าน ผู้ชมผู้ฟังที่เคยเห็นอิฐมอญเนี่ยท่านจะรู้ได้นะครับมันจะม่วงๆครับแข็งกระด้างกระด้างครับ ครับเอาไว้ก่อสร้างครับอันนี้เป็นพระนะครับ นุ่มนวลครับหนึกนุ่มครับมีส่วนผสมของว่านเม็ดแดงนะครับ ว่านเม็ดแดงท่านต้องหาให้เจอนะครับรอยหลุดรอยลุ่ยนี่ครับรอยหลุดนี่ครับเขาเรียกว่าคราบว่านหลุดครับคนโบราณอย่างผมนี่ครับ เล่นแบบคนโบราณอย่างผมนี่ครับเขาเรียกว่าคราบหลุดครับต้องมีครับมีให้เห็นครับ ครับต้องไม่เรียบตึงนะครับ ครับไม่กระด้างนะครับนวลนุ่มครับหนึกนุ่มครับยุบย่นย่อครับ ครับเราฟ้าอุรุตัวนี้สำคัญนะครับ องค์พระต้องไม่บี้ไม่แบนครับ ไม่กระด้างนะครับนวลครับนวลทั้งองค์พระครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจเข้ามาดูได้นะครับศึกษาครับพระผมมีเยอะนะครับ ไม่ได้มีองค์เดียวที่มาถ่ายทำอยู่นี่นะครับ ครับแต่ถ้าเราถ่ายทำทั้งหมดเนี่ยมันเท่าไหร่ปีมันก็จะไม่จบสักทีนะครับเอาที่ดูง่ายๆครับให้ท่านเข้าใจได้โดยตัวท่านเองครับพิจารณาด้วยครับครับนี่ขี่ไก่4เส้นครับ ครับ มันมีไก่หางพวงหางรวมครับ5เส้น4เส้น3เส้น แล้วไก่ฟ้าครับเดี๋ยวผมจะลงไปทุกเรื่อยๆครับ ท่านที่ติดตามคลิปผมที่ชอบคลิปผมติดตามนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ไปดูช่องอื่นนะครับไม่ต้องมาคอมเมนต์ผมครับ ใครมีดีเอามาลงนะครับ เอามาลงครับดูสู่สาธารณะให้ผู้ที่เขาเป็นเขาพิจารณาครับว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จครับ ครับความจริงเป็นสัจธรรมนะครับ ครับ ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจครับอยากชมองค์จริงเชิญนะครับอยู่ที่ตึกแดงครับจังชั่นตึกแดงชั้น2ครับ ครับ ห้อง141ครับ ดูครับเปิดทุกวันครับมาชมได้นะครับ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรครับนี่ครับข้าวบ้านเม็ดแดงต้องให้เจอนะครับในองค์พระเนี่ย ข้าวบ้านเม็ดแดงเนี่ยของเก๊มันไม่มีหรอกครับ ผมหาไม่เจอครับนอกจากเขาจะเอาอิฐมันเก่าๆแล้วมาทุบมาบดใส่แล้วทำให้เป็นนั่นนะครับ เราก็ไม่ทราบได้นะครับต้องพิจารณาท่านต้องหาข้อมูลเองด้วยครับถ้าอย่างนี้นะครับ 100% ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับฟังอย่างเข้าใจนะครับ นี่ครับนี่คือไก่สี่เส้นครับ แต่ชมองจริงมาชมนะครับ เราไม่รังเกียจกันหรอกครับ หาความรู้แบ่งปันกันครับความรู้แบ่งปันครับ ให้ไอ้กลุ่มน้อยๆมันมาบังคับพวกเราเนี่ยมันไม่ได้หรอกครับ ครับ ไอ้กลุ่มแค่ไม่กี่คนมาสร้างสตอรี่หลอกลวงเราเนี่ยไม่ได้ครับ ครับท่านชมและฟังอย่างเข้าใจนะครับผมไม่ได้ไปต่อว่าใครไปด่าใครเจาะจงว่าใครนะครับใครทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะครับ ครับสัจธรรมมีอยู่ครับ ครับ หรือสัจธรรมมีอยู่ครับดูและชมอย่างเข้าใจครับมาชมด้านหลังกันต่อดีกว่าครับ เห็นไหมครับ คราบลายนิ้วมือนี่ก็เป็นข้อยุติสำคัญนะครับก็มีข้อยุติ เหมือนกันครับครับดูครับองค์นี้นูนน้อยครับ เขาอุดรูเขาเอาแทงลงไปครับอุดฝารูครับ ฝาอุดรูเพื่อแทงอุดรูเอาขึ้นจากแม่พิมพ์ครับข้างหลังเขาจะบานกว่าข้างหน้านะครับ เขาจะกว้างกว่าข้างหน้าครับเล็กน้อยครับ ถ้าไม่สังเกตจริงๆก็จะไม่รู้นะครับ ครับว่าคราบว่านหลุดตรงมีนะครับคราบนุ่มนวลครับ คราบนวลต่างๆสำคัญนะครับ นี่ครับ กระด้างกระด้างอยู่นะครับท่านพิจารณาด้วยครับ เอามือลูบทีเดียวมันก็รู้แล้วครับว่ากระด้างไม่กระด้างครับ มันต้องหนึกนุ่มครับ ดินครับมีคราบว่านหลุดด้วยนะครับหลุดออกมานี่เยื่อตรงนี้ปอกตรงนี้เขาแดงๆนะครับ เขาหลุดออกมานี่เขาแดงๆนะครับเป็นเยื่อในวงนะเป็นวงเลยนะครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับต้องหาให้เจอนะครับว่าเม็ดดอกมะขามนะครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ นี่ครับเห็นไหมครับ การยุบย่นย่อมันจะไม่เป็นอย่างเดียวนะครับเป็นอิฐกระด้างครับ ดูและชมอย่างเข้าใจครับผมถ่ายให้ท่านดูทุกมุมกล้องครับ ภาพผมชอบกล้องครับ เอาความจริงมาพูดครับ เอาความจริงมาพูดครับ ไม่กลัวกล้องครับ ความจริงเป็นสัจธรรมครับดูและชมอย่างเข้าใจครับ ครับนี่ครับ ท่านเห็นท่านทุกท่านสมาชิกทุกท่านเห็นไหมครับ มันจะไม่เป็นแนวเดียวนะด้านๆกระด้างกระด้างไม่ใช่นะครับ ต้องหนึกนุ่มนวลครับต้องคาบว่าเม็ดแดงต้องหาให้เจอนะครับในองค์พระนี่ครับ มันจะอยู่จุดใดจุดหนึ่งถ้ามันหลุดออกมาตรงรูตรงหลุดเนี่ยมันจะแดงๆครับ ในรูครับ แต่ถ้าหลุดออกมาเนี่ยแดงๆครับถ้าไม่หลุดมันก็ติดอยู่ก็มีครับ ติดอยู่ก็มีครับ เพราะมันยังอายุมันยังไม่ได้ครับอายุมัน ยังไม่ถึงเวลาเขาหลุดครับ เขาครับดูแลชมอย่างเข้าใจครับนี่ครับฝาอุดรูครับเป็นเทาครับเทานวลๆนะครับเทาดำเทาขาวนวลครับ ดูแลชมอย่างเข้าใจครับฝาอุดรูนี่มีความสำคัญนะครับ ถ้าเหนียวเหนียวเหนอะเหนอะเป็นเหมือนกาวเขาหยอดนะครับท่านดูให้ดีครับมันแข็งกระด้างครับมันไม่นุ่มนวลหรอกครับ ดูแลชมอย่างเข้าใจครับ ฟังอย่างเข้าใจนะครับ ครับนี่ครับ ข้าว่านหลุดครับ ตรงนี้เขาจะแดงๆนะครับในรูเยื่อนี่เขาจะมีเยื่อแดงๆติดนี่ครับ ถ้าไม่มีอันตรายมากนะครับ เขาเรียกว่าข้าว่านหลุดครับหลวงพ่อปานต้องมี